บอกได้เลยนะครับ วันนี้ถ้ากกต.รับรองแล้วเรื่องนี้ยังทำไม่เสร็จ ตรงนี้แหละผมจะขอให้นักการเมืองที่เกี่ยวข้องที่อยากตรวจสอบเนี่ยผมบอกท่านมีสักห้าสิบชื่อไหมท่านร้องตรงเลยพอประกาศมีสมาชิกภาพปุ๊บร้องตรงนี่ไปศาลรัฐธรรมนูญเลยนะครับถ้าคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็จะบอกสวสองร้อยห้าสิบคนหนึ่งในสี่สิบห้าคนท่านก็ร้องนายกรัฐมนตรีได้มีคำถามอีกไหมครับ มีค่ะ โอ้เยอะ
มาคุยเรื่องหุ้นคุณพิธาหุ้นไอทีวีเอาแบบยาวๆเลยเป็นเรื่องไปราวหน่อยคือผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันมีสองอย่างปนกันอยู่หนึ่งคือเรื่องเหตุผลทางกฎหมายซึ่งอ่อนมากแต่ว่าสิ่งที่กำลังพยายามจะทำกันอยู่เนี่ยก็คือทั้งฝ่ายรัฐฝ่ายสวฝ่ายนักร้องต่างๆพยายามจะเขย่าแบบคล้ายๆว่าสั่นคลอนว่าอันเนี้ยจะโดนแน่ๆจะโดนแน่ๆแล้วก็บวกกับความเชื่อของสังคมหรือความเชื่อของแม้แต่คนฝ่ายเรากันเองคือเหมือนกับความเชื่อแบบเอ่อเราอาบน้ำร้อนมาจนตัวเปื่อยเราคิดว่ามันต้องโดนแน่ๆไม่มีเหตุผลยังไงก็ต้องโดนดูธนาธรก็ยังโดนใครก็โดนคุณย้อนไปคุณสมัครก็โดนเพราะฉะนั้นเชื่อได้เลยว่าพิธาต้องโดนผมก็ขำๆอยู่คือไอ้ความเชื่อแบบนี้เนี่ยที่มันที่มันคล้ายๆกับว่าสั่นคลอนพลังของการที่มันเหมือนพลังที่มาจากการเลือกตั้งพลังแห่งความชอบธรรมที่กำลังจะพุ่งเข้าไปชนสองร้อยห้าสิบสวนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการเออเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกกต.อาจจะทำอะไรคุณพิธาไม่ได้ศาลรัฐธรรมนูญทำอะไรคุณพิธาไม่ได้แต่เอาความละล้าลังเหล่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาทำลายพลังของประชาชนแล้วก็เอาความละล้าลังเหล่านี้เนี่ยไปทำให้แบบคล้ายๆกับว่าทำให้สวเนี่ยสามารถจะตั้งป้อมไม่โหวตคุณพิธาได้อันนี้คือประเด็นที่เขาพยายามพยายามจะเขย่ากันทางการเมืองผมเห็นข่าวเนี่ยผมขำกิ้งเลยอันนี้ไม่ได้ว่าตัวบุคคลนะคือสยามรัฐ สื่อที่เชื่อเชื่อถือได้แบบคล้ายๆแบบในในที่ท็อปนิวโพสต์อะว่านี่คือหนึ่งในสื่อที่เชื่อถือได้ของเขาร่วมกับผู้จัดการร่วมกับไทยโพสต์อะไรทำนองนี้แนวหน้าบอกว่าคุณสมบัติทองย้อยโพสต์บอกว่าให้ทำใจด้อมส้มทำใจพิธาไม่ได้เป็นนายกแน่ๆคุณสมบัติแกก็เชื่ออย่างนั้นแหละแกก็เป็นแบบคล้ายๆกับว่าคนแบบที่แบบแกโดนมาเยอะแกก็รู้สึกว่าสังคมอยุติธรรมเราอยู่ในอำนาจที่อยุติธรรม แต่สยามรัฐโอ้โหเอาไปชงใหญ่โตเลยแบบนี้คือคือพยายามที่จะปั่น มันความพยายามที่จะปั่นทั้งที่คุณสมบัติแกก็ไม่ได้เป็นนักกฎหมายอะไรอะแกคือคนเสื้อแดงที่มันแบบได้รับความยุติธรรมมาเยอะจนกระทั่งรู้สึกว่ามันโดนอีกแน่ๆอะไรเงี้ยคือความรู้สึกแบบเนี้ยที่เขาเอาไปปั่นวิษณุอีกวิษณุบอกโอ้ถ้ามีผลกระทบหัวหน้าพรรคเนี่ยเลือกตั้งซ่อมทั้งประเทศเออ อยากให้กลัวจริงๆเลย คือ ไอ้ที่เขาล้อมมาเรื่องคุณสมบัติสสต่อให้อ้างว่าไปย้อนไปถึงปีหกสองมันกระทบหัวหน้าพรรคป่ะหัวหน้าพรรคที่เซ็นรับรองเนี่ยมันต้องเป็นสสด้วยหรือป่ะพรรคเป็นธรรมอ่ะคุณปิติภูมิเต็มปิติพงษ์เต็มเจริญเงี้ยเขาต้องมีคุณสมบัติสสป่ะไม่มี หัวหน้าพรรคหลายคนไม่ได้ไม่ได้ลงสมัครสสแล้วก็ไม่ได้มีคุณสมบัติสสก็ได้มันไม่ได้มีข้อจำกัดตัวนั้นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการพยายามที่จะกระพือวิษณุก็ตีไปเรื่อยอันนั้นเดี๋ยวอาจจะแบบถ้าศาลรับศาลรัฐธรรมนูญรับก็อาจจะต้องสั่งแขวนอันนั้นมันเป็นกระบวนการแต่แถไปอีกทางหนึ่งนะฮะแถไปแบบพยายามจะวิเคราะห์ในทางร้ายอ่ะนี่คือปากที่บางคนจะถูกตีปากคือตัวเองเนี่ยจะกำลังจะหมดอำนาจแล้วมายุ่งอะไรเขาด้วยมาเผือกอะไรกับเขาด้วยแล้วให้ความเห็นทางกฎหมายแบบแถแล้วสื่อเนี่ยนะฮะสื่อก็ถามแบบจะเอาเรื่องให้ได้อ่ะจะให้มันเป็นประเด็นแง่ร้ายให้ได้อ่ะผมไม่ว่านะคืออันนี้คุณอย่าคิดว่าทำหน้าที่สื่อแต่ไปศึกษากฎหมายด้วยให้มันเข้าใจให้ชัดเจนด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยประเด็นเรื่องนี้มันเป็นมาอย่างไรผมเป็นสื่อก็ยังไปถามโดยที่เข้าใจเรื่องกรณีคุณยกเปรียบเทียบแต่กรณีคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ซึ่งบอกว่าถือหุ้น เอ ไอ เอส แต่ว่าศาลฎีกาเลือกตั้งบอกว่าหุ้นมันจำนวนน้อยมากจริงๆมันมีคำพิพากษาศาลฎีกาอีกอันหนึ่งเอามาโพสต์สองครั้งแล้วหลายๆคนก็โพสต์ไปแล้วมันแบบว่ามีทนายความท่านหนึ่งเขาโพสต์เขาก็โพสต์มาให้ดูศาลฎีกาเลือกตั้งครั้งนี้แหละปีหกหกนี่แหละห้างส่วนจำกัดแห่งหนึ่งผู้สมัครเป็นหุ้นส่วนของห้างส่วนจำกัดแห่งนั้นซึ่งเคยทำวิทยุทำกิจการวิทยุเรียกว่าตอนนั้นเขาเรียกว่ากสทช.ให้ทดลองก็ทดลองทำก็ทำจริงนั่นแหละแต่ว่าพอกสทช.เรียกให้ไปต่อใบอนุญาตเขาไม่ต่อใบอนุญาตเขาก็ขาดไปแล้วรายได้ที่มีเขาก็ได้เป็นรายได้จากการกู้ยืมรายได้จากการให้หุ้นส่วนกู้ยืมเงินห้างส่วนจำกัดนี้ก็มีรายได้จากการกู้ยืมเงินไม่ได้มีรายได้จากทางสื่อเลยใช่ไหมฮะแล้วก็ผู้สมัครเนี่ยเป็นกรรมการก็ถูกกกต.บอกว่าถือหุ้นสื่อไม่ได้นะเขาก็ไปฟ้องศาลฎีกาเลือกตั้งชนะครับศาลบอกมันไม่ใช่หุ้นสื่อแล้วเพราะหมดหมดจากความเป็นสื่อไปแล้วอ่ะมันไม่ได้ทำตั้งแต่ปีเท่าไหร่ปีห้าเก้าแล้วไงเนี่ยนะไม่ได้ทำวิทยุกระจายเสียงตั้งแต่ปีห้าเก้าอันนี้เคสเดียวกันเลย ไอ ที วี เนี่ยเคยทำโทรทัศน์โดยการที่ทำสัญญาร่วมทุนกับเราเรียกว่าเป็นสัมปทานร่วมกับสำนักปลัดสำนักนายกซึ่งหลังรัฐประหารสี่เก้าถูกยกเลิกไปถูกสำนักนายกบอกเลิกไปเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นสื่อตั้งแต่ปีห้าสิบกิจการที่มีอยู่นี้นะเป็นการที่ได้ผลกำไรจากการลงทุนเอาสินทรัพย์ไปลงทุนในบริษัทอื่นอะไรต่างๆนี้แล้วก็มีการให้เช่าอุปกรณ์อุปกรณ์นะต่อให้มันเป็นอุปกรณ์สื่อมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับสื่อแล้วนะฮะการให้เช่าอุปกรณ์มีรายได้สองอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งอันนี้เนี่ยมันยันอยู่แล้วชัดๆแบบว่าสมมุติว่าคุณพิธาไปยื่นใบสมัครตอนนั้นใช่ไหมฮะต้นเดือนเมษาถ้ามีใครไปร้องตอนนั้นแล้วกกต.บอกว่ายังไม่รับสมัครคุณพิธาสมมุติเนี่ยนะฮะแล้วคุณพิธาฟ้องศาลเลือกตั้งคุณพิธาชนะไปแล้วจบจบไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักทางกฎหมายแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมันมีมีคำพิพากษาของศาลฎีกาเรื่องเป็นบรรทัดฐานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าโดยกระบวนการที่มันเปลี่ยนใหม่ที่มายื่นมาร้องกันทีหลังแล้วก็แบบมันคามาถึงหลังเลือกตั้งเนี่ยมันหวังจะให้แบบว่าเกิดความสั่นคลอนว่าเกกต.อาจจะแขวนแล้วส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญอาจจะพลิกจากศาลฎีกาเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินอีกอย่างจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องตั้งเป้าอย่างนี้เลยว่ากกต.มีอำนาจวินิจฉัยและตีตกคำร้องนะครับกกต.สามารถตีตกคำร้องได้เพราะว่าถ้าเราประเด็นเรื่องหุ้นสื่อเนี่ยถ้าเราไล่กันตามลำดับนะฮะเลือกตั้งหกสองผู้สมัครเนี่ยเป็นหุ้นส่วนในบริษัทหรือหจก.อะไรก็ตามแต่ที่มันมีหนังสือบริคณห์สนธิมันเขียนว่ามีวัตถุประสงค์ที่จะทำสื่อด้วยเนี่ยโดนกกต.ตีตกบอกว่าขาดคุณสมบัติถือหุ้นสื่อฟ้องศาลเลือกตั้งนะศาลเลือกตั้งก็ยืนยันว่าถือหุ้นสื่อปรากฏว่าพอมันมีเรื่องคุณธนาธรเรื่องคุณธนาธรที่ถามว่าไอ้ที่เขาไปเขาไปเล่นงานได้ตรงไหนจริงๆแล้วมันเป็นหนังสือพิมพ์มันเป็นมันเป็นสื่อแบบนิตยสารแต่มันยังไม่ได้จดแจ้งยกเลิกคือมันไม่ได้พิมพ์ตั้งนานละมันเจ๊งไปละแต่ประเด็นที่เขาเล่นงานกันนี่เขาไปอ้างว่า เจตนาไม่บริสุทธิ์คือไปตีแบบเล่นกระแสทำนองว่าธนาธรบึ่งรถมาแล้วเพื่อจะมาประชุมแบบโอนหุ้นเพื่ออะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็อ้างว่าธนาธรชี้แจงแล้วฟังไม่น่าเชื่อถือเลยการเล่นแบบนั้นเนี่ยมันเป็นการเบนประเด็นไปอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะเล่นงานธนาธรมันเบนประเด็นไปด้านนั้นบอกว่าให้เกิดความเชื่อว่าเนี่ยธนาธรเพิ่งรู้ตัวว่าถือหุ้นสื่อแล้วมาโอนทีหลังทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยไอ้หุ้นสื่อนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงจรมของกฎหมายนะฮะมันไม่ได้มีผลที่แบบให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งพอมาหลังจากที่มันมีการร้องคนอื่นๆเต็มไปหมดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคืออ้างว่ามีสสพรรคของอนาคตใหม่ของก้าวไกลเนี่ยโดนตัดคุณธัญวัฒน์มันก็ก็ตอนนั้นก็คือแบบเขาไม่สู้ เพราะก็มองว่าแบบคล้ายๆว่าเขาถือหุ้นอยู่แล้วก็มันหุ้นมันมีความเป็นมันมีความเป็นสื่อจริงๆถึงแม้ว่าเขาจะถือแบบมันไม่ได้มีผลได้เปรียบเสียเปรียบต่อการเลือกตั้ง เขาก็เลยไม่สู้ก็ศาลตัดสิทธิ์ไปคนเดียวแต่คนอื่นๆที่หนังสือบริคณห์สนธิเนี่ยมันบอกว่าทำกิจการสื่อเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็ตีตกหมดคือกลายเป็นก็สามารถที่จะสมัครสสได้เป็นสสได้เห็นไหมฮะศาลเลือกตั้งหกสองวินิจฉัยอย่างนี้วินิจฉัยว่าแค่มีหนังสือบริคณห์สนธินี่คุณก็สมัครสสไม่ได้พอศาลรัฐธรรมนูญสร้างบรรทัดฐานใหม่แล้วบอกว่าแค่มีหนังสือบริคณห์สนธิไม่ใช่คุณต้องทำสื่อจริงแล้วมาถึงปีนี้มันมีศาลฎีกาเลือกตั้งเพิ่มเข้ามาอีกว่าหนึ่งกรณีคุณชาญชัยถ้าถือหุ้นจำนวนน้อยคุณไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรต่างๆแบบคล้ายๆกับว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้มันได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งสองศาลฎีกาเลือกตั้งอันที่สองบอกว่าดูด้วยว่ามันเป็นหุ้นสื่อบอกมันไม่ได้เป็นสื่อแล้วใช่ไหมฮะอย่างเช่นหจกที่ว่าเนี่ยเคยออกวิทยุแต่มันไม่ใช่สื่อแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกกต.มีอำนาจที่จะวินิจฉัยโดยอิงตามคำพิพากษาของศาลฎีกาเลือกตั้งด้วยการดูว่าปัจจุบัน ไอ ที วี เป็นสื่ออยู่หรือเปล่า ไอ ที วี เป็นสื่ออยู่หรือเปล่าคุณไม่ต้องดูง่ายๆไม่ต้องถามอะไรเลยไม่ต้องดูง่ายๆเรืองไกรพยายามจะอ้างเอกสารการประชุมผู้ถือหุ้นที่มีคนไปถามคนถามนั้นน่ะก็เป็นทนายความของอดีตสสอนาคตใหม่ที่ย้ายไปอยู่ย้ายไปอยู่พรรคหนูว่างั้นเถอะเขาจงใจหรือเปล่าไม่ทราบหรอกแต่ว่าถามว่ายังถือหุ้นสื่ออยู่หรือเปล่าแล้วผู้บริหารที่จริงผู้บริหารก็ตอบว่าก็ยังบริคล้ายๆกับว่าประกอบกิจ กิจการตามวัตถุประสงค์ของบริษัทซึ่งมันกว้างคนถามพยายามจะชงว่าถ้าผู้ถือหุ้นเป็นนักการเมืองเนี่ยเข้าไปมีตำแหน่งแล้วเนี่ยจะมีผลต่อการที่มีคดีพิพาทกับสปนใช่ไหมคือมันมีคดีฟ้องร้องกันอยู่ในศาลปกครองระหว่าง ไอทีวีกับสำนักงานสำนักปลัดสำนักนายกเนี่ยมันจะมีผลหรือเปล่าอะไรเงี้ยพยายามจะชง แต่ผู้ถือหุ้นเขาผู้บริหารเขาก็บอกว่าก็คือแบบผู้ถือหุ้นเองก็ทำได้แค่ก็รอคือมันไม่ได้มีผลได้ผลเสียอะไรมากจริงๆแล้วมันเป็นแค่ว่าจะต้องจ่ายค่าเสียหายหรือว่าแต่ศาลปกครองบอกไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วสปนต้องชดเชยแล้วก็เจ้ากันไป อันนั้นคืออันนั้นคือประเด็นในในในเรื่องของ ไอทีวีที่มันยังอยู่กกต.เนี่ยนะฮะทำได้ง่ายนิดเดียวคุณส่งหนังสือไปถามกสทช.ครับ ให้ตอบมาเป็นเอกลายลักษณ์อักษรว่า ไอทีวีเนี่ยยังมีใบประกอบใบอนุญาตในการเป็นวิทยุโทรทัศน์อยู่หรือเปล่าถาม ดี อี เอส ไอทีวีเนี่ยมีการเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์หรือเปล่าคล้ายๆกับว่าเขามีการประกอบกิจการอย่างนี้อยู่หรือเปล่าแล้วเขาได้รับอนุญาตหรือเปล่า ไม่มีจบครับแล้วกกต.มีอำนาจที่จะที่จะยกคำร้องเหมือนกับที่ยกว่าพรรคที่ศรีสุวรรณไปร้องพรรคเพื่อไทยว่านโยบายเงินหมื่นดิจิตอลอ่ะกกต.ก็ยกนะฮะกกต.มีอำนาจยกนะกกต.ไม่ได้เป็นบุรุษไปรษณีย์ที่จะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญแล้วบอกว่าแขวนนู่นเลยเนี่ยกกต.ต้องรับรองคุณพิธาถ้าไม่รับรองเนี่ยถือว่ามีเจตนาไม่ซื่ออันนี้ต้องตอกย้ำประเด็นนี้เลยว่า กกต.มีเจตนาไม่ซื่อเพราะมันมีคำพิพากษาหลายคำพิพากษาที่มันเห็นแล้ว มันเป็นแนวแล้วมันเป็นแนวให้กกต.ตัดสินใจแล้วถ้ากกต.ยังจะแขวนส่งศาลรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยนี่เจตนาไม่ซื่อถ้าคนร้องอยากร้องคุณก็รับรองคุณพิธาไปหมายถึงว่ากกต.ก็รับรองคุณพิธาไปคนร้องก็ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญดูซิว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับไหมก็ว่ากันไปอันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยโดยกระบวนการทางกฎหมายมันชัดครับมันชัดมากว่าคุณพิธาเนี่ยถือหุ้นไอทีวีไม่ต้องไปพูดถึงประเด็นผู้จัดการมรดกเลยด้วยซ้ำถือหุ้นไอทีวีเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่สื่อมันไม่ได้เป็นสื่อแล้วเพราะฉะนั้นจบตรงนี้จบถ้าอยากจะ ดันทุลังหาเรื่องกันก็ไปร้องต่อแล้วดูซิว่ากระบวนการทางกฎหมายเนี่ยเหตุผลทางกฎหมายที่แท้จริงและพลังความชอบธรรมจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยมันจะสู้กันยังไงคุณจะสู้พลังความชอบธรรมจากการเลือกตั้งของประชาชนหรือเปล่าครับ